มีการลดละความอยากนะเราต้องฝึกตนขัดเกลากิเลสสันเลขธรรมนะเห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูดนะมิจฉาวาจาต่างๆเห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่านเราจะไม่ทําบางทีเราก็ไปว่าใครไม่ได้ไปสั่งสอนใครไม่ได้พระองค์บอกสันเลขธรรมคือทำเครื่องขัดเกลากิเลส เห the no the ็นใครประพฤติปฏ so ิบัติไม่ดีเป็นอกุศลเราก็โน้มมาในใจละเราจะไม่ทำนี่เรามีสันเลขาธรรมแล้วทาเครื่องขูดเก่าเวลายมนั่งสมาธิได้ชันหนึ่งสองสามสี่พระศาสดาบอกว่าเธออย่าคิดว่าเธออยู่ด้วยธรรมะอันเป็นเครื่องขูดเก่านะเธอแค่อยู่ด้วยวิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้นยังไม่ได้ขูดเกากิเลสออกเลย แต่ถ้าเธอมีสันเลขธรรมอย่างเนี้ยนะพยายามไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่ยกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่านนะไม่หัวดือ้อไม่ตรหนีไม่มีมายานี่นี่กำลังเป็นผู้ขูดเกากิเลสตัวเองละใช่ไหมทุกอย่างจะเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียวพระองค์บอกว่าจะเกิดสังฆสามัคขีขึ้น สังสามัมคีเกิดขึ้นเมื่อไรคารวาดก็เกิดความสมมามคี